สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วหมายจะสั่งมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรเหมือนเดิม คลิปนี้อย่างที่บอกกันไว้เนาะแพรวาจะพามาดูทะเล ที่บอกว่าโครงการ8 by the sea ใกล้ทะเล ทะเลหน้าตาเป็นยังไงจ๊ะ มา
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
700 เมตรนะจ๊ะโครงการ8หัวหิน Nice Beach by the Sea หรือว่าโครงการ 8 ห่างจากทะเล 700 เมตรจ้ะ ตรงนี้เนาะแนะนำกัน ตรงนี้เนาะอันนี้อาจจะมีพี่เขามาจอดรถมอเตอร์ไซค์ อ๋อแนะนำแขกรับเชิญนะคะน้องพอลล่านะคะ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้จะเป็นที่ที่โครงการเนาะหัวหินไนท์บีชจะมาทำไว้เอาไว้ให้ลูกค้าของเรามานั่งชิลยามเย็นอะไรอย่างเงี้ย feel แบบว่า นั่งโขดหินชมทะเล
drink เบียร์ใช่ไหม
ใช่เลย feel นั้นมา
ซื้อเบียร์มากินด้วย
จะเป็นโล่งแดดร่มลมตก นี่ก็จะเป็นทะเลที่ทะเลอ่ะ ไม่ใช่แย่นะ ทะเลแบบทะเลก็สวย แล้วก็จะเป็นทะเลที่ค่อนข้างที่จะสงบ แล้วก็จะมีพี่ๆชาวประมง ซึ่ง มันไม่ได้แบบพลุกพล่านนักท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะ ส่วนจะออกเป็นแนวแบบ private beach อะไรแบบ
อันนี้คือเรียวมากเนาะเหมือนแบบว่าชีวิตแบบว่า
ใช่ ชาวประม ง
slow life เงี้ย
นู่นนู่นโซนฝั่งนู้นก็จะเป็นเพชรบุรีนะคะ ชะอำนะคะ ใช่ไหมแพร
ใช่ค่ะเป็นชะอำ
ค่ะ มาเดี๋ยวจะพาเดินมาลงมาดูทะเล ซึ่งชายหาดก็สวยงาม บอกเลยว่าชายหาดสวย นี่ ดู
ตรงนู้นนี่รถวิ่งได้
ตรงนู้นรถวิ่งได้ใช่ไหมเข้าได้
อันนั้นจะเป็นวังมฤคทายวันค่ะของรัชกาลที่หก
อ๋อวังมฤคทายวานของรัชกาลที่5
รัชกาลที่หกค่ะ
รัชกาลที่6 ใส่แล้วแล้วตกเลขไปหนึ่งเลข
ตรงนั้นมันจะเป็นที่ปั่นจักรยานนะคะแล้วเราก็เล่นน้ำได้มีร้านอาหารด้วยค่ะติดกับชายทะเลเลย
ใช่ อ๋อมีร้านอาหารด้วยแล้วก็เดินไปได้ซึ่งโอ้โหดูวิว
ก็คือครบเนาะ
น้ำทะเลสวยอ่ะพอล่า present หน่อยทะเล
ครบเลย อันนี้นะคะก็บอกเลยว่าเนาะเพราะว่าไม่เคยมาตรงนี้นะคะ แต่ก็ตั้งแต่ได้เห็นนะคะ เห็นทะเลแล้วก็เห็นแบบว่าอะไรหลายๆอย่างตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันน่าอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าถ้ามีตังค์นะก็จะมาซื้อแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปเก็บตังค์ก่อนนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีแบบว่าชีวิต slow life นะคะริมทะเลเนาะเย็นมาก็ปั่นจักรยานนะคะพามาแล้วก็มาชิลๆนะคะ ก็อยากให้ลองนะคะ มาถามพี่แพรดูได้เลย ใช่ไหม
หัวหิน Nice Beach by the Sea พี่น้อง700 เมตรจากทะเล เดี๋ยวจะพาไปดู อย่าเพิ่งปิดนะ คลิปนี้อย่าเพิ่งปิด เปิดยาวๆเลยจ้ะแปลว่าจะพาไปดูใครที่ไม่อยากได้บ้านใช่ไหม ใครที่ไม่อยากโอ้ไม่อยากมีบ้านขี้เกียจดูแลขี้เกียจทำสวน ไปจ้ะ คอนโด โครงการใหม่ของหัวหิน Nice Beach ขึ้นคอนโดจ้ะพี่น้อง ไป เราไปดูกัน
ได้ค่ะ อยากได้สัก3 ห้องนะคอนโด
ทุกคนคะ ถ้าว่ามีข่าวอะไรจะมาแจ้ง จะมาเล่าอะไรให้ฟังทุกคน เล่าให้ฟังว่าสำหรับคนที่อยากมีบ้าน อยากมีที่ดิน อยากมี อยากจะซื้อที่ดินไว้ก่อนเนาะแล้วก็ยังไม่อยากปลูกบ้านเนาะข้อเสนอดีๆของเราวันนี้ ข้อเสนอดีโอ้ ข้อเสนอดีๆวันนี้ก็คือแพรวามีที่ดินเปล่ามานำเสนอขายเนาะราคาบวกลบประมาณบวกลบเนาะยังไม่ fix price แต่ว่าที่มาถ่ายก็คือ เอ้ยมีไอเดียเผื่อใครอุ้ยอยากได้จะได้เก็บตังค์ทัน แล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะ ที่รั่วๆผ่อนได้ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ20,000เนาะ20,000บวกลบนะ ยังไม่แบบว่ายังราคาตอนเนี้ยยังไม่ฟัน ราคายังไม่ฟันลงมา
ยังไม่ฟันธง
ตอนเนี้ย ก็อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าจะมาให้ดูแบบว่าบริเวณ พื้นที่ตรงนี้มีอยู่5ไร่นะทุกคน5ไร่ เป็นที่ดินติดกับโครงการหัวหิน Nice Beach by the Sea หรือโครงการ8ก็คือคำว่า by the Sea ก็คืออยู่ใกล้ทะเลแล้วก็ราคานี่ถือว่าดีงามพระราม8พระราม9มาก แปลงเราจะแบ่งขายเป็นแปลงเนาะแปลงละ50ตารางวาสำหรับคนที่จะซื้อไปปลูกบ้าน สมมุติใครบอกว่าโอ้ฉันรวยมาก ฉันอยากได้ไร่หนึ่งก็ขายค่ะ ประมาณแปลงหนึ่งก็น่าจะอยู่50ตารางวานี่อาจจะอยู่ล้านหนึ่งบวกบวก นิดๆอะไรเงี้ยซึ่ง ให้ดูเป็น คร่าวๆเป็นแรงบันดาลใจ ที่ดินแปลงนี่ก็คือ5ไร่ ติดถนนดำ ติดทะเล
มีโฉนดไหม
มีโฉนดค่ะฮัลโหล มีโฉนดแบ่งแปลงให้เรียบร้อย แล้วก็ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็คือโครงการ8ของเราที่เราไปถ่ายมาเนาะอันนี้จะเป็นข้างหลังนี่เป็นโซน B ที่ดินก็จะไปอย่างเงี้ยแหละจ้ะไปไปไป
ไป
ตอนแรกโครงการหัวหินไนท์บีชตั้งใจที่จะทำเป็นคอนโด แปลงนี่เนาะตั้งใจที่จะทำเป็นคอนโด แต่ว่าคุณเคนก็ได้มีนโยบายเปลี่ยนแปลงก็คือ คุณเคนบอกว่า อยากจะขายให้เป็นที่ดิน เป็นที่ดินเปล่าไว้สำหรับคนที่อยากมีบ้านอยู่ คนที่อยากปลูกบ้านอะไรเงี้ยก็จะได้เอาที่ดินมาให้ผ่อนกัน แพ้ได้ยินราคาคร่าวๆมาว่าผ่อนได้แบบว่าเริ่มต้นเดือนละหมื่นเลยนะทุกคนเดือนละหมื่นเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าใครสนใจคอมเมนต์แพรไว้บอกแพรไว้คุยไว้ แล้วเดี๋ยววันที่ราคามันเคาะลงมาเป๊ะๆตรงตัวเนาะ
เราจะ inbox หาเลย
เดี๋ยว เราจะ inbox หาทุกคนเลยว่า ราคานี้ Final Price ราคานี้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ใครอยากได้100ตารางวา150 200ตารางวาได้หมด แต่ว่าโฉนดหนึ่งใบมันก็จะอยู่ประมาณ50ตารางวาทุกคน ก็คือจะแบ่งแปลงเนาะนี่แหละจ้ะบรรยากาศดีถนนออกไปนี่ ไป
ทะเลแล้วนะคะตรงไปคือทะเลแล้วไม่ไกลนะคะ700
ทะเล
เมตรนะคะทะเลเลย
ใช่ ถึงทะเล แบบลมดีมากลมดี อันนี้คือ choice หนึ่งสำหรับคนที่ อยาก มีบ้าน แต่ว่ายังไม่พร้อมสร้างเลยก็คิดว่า เออพี่อ่ะยังไม่ได้มาอยู่ง่าย แต่ว่าอยากได้ที่ดินกว่า ซื้อที่ดินไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเกษียณแล้วจะกลับมาอยู่ อันนี้คืออีกหนึ่งทางเลือกเลยนะทุกคนก็คือซื้อที่ดินเก็บไว้ก่อนผ่อนที่ดินไว้ก่อนเดี๋ยวมีตังค์แล้วค่อยมาปลูกบ้านเนาะหรือว่าตอนใกล้มาอยู่ค่อยมาปลูกบ้าน ซึ่งที่ดิน50ตารางวามันจะได้เยอะปลูกบ้านได้หนึ่งหลังค่ะปลูกบ้านได้มีช่องมีแบบว่าบริเวณเลยแหละ ซึ่ง มันก็โอเคสำหรับครอบครัว แต่ว่าใครบอกโอ้ย50ตารางวาพี่ไม่พอ พี่ก็เพิ่มได้เลยจากเจตนารมณ์แต่ว่าไปบอกไว้เลยว่า เดี๋ยว หลังจากคลิปนี้ออกไปไม่เกิน1 เดือน แต่แพทย์จะมาเคาะ final price ให้ว่าเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้คุณเคนกำลังประชุมกับทีมงานอยู่ว่า ราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่แต่ว่าดูแบบไปยืนอยู่นี่แบบลมดีตลอดเวลาเลยนะ
ลมมากอ่ะ
ลมดีแบบ
ดูผมคุณแดดิ
มันได้ feel มันได้อะเออ
ดูผมสิ วิวสวยสวยงามสง่า
วิวสวยวิวสวย ถนนนี่จะเข้าได้ทั้งสองทางนะ คือเส้นนี้แล้วก็เส้นหน้าโครงการเนาะ ใครอยากรู้อยากเห็นก็เดี๋ยว ที่ดินมันก็ยังจะเป็นรกๆอยู่อย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นาน พอมันเตียนแล้วแบ่งแปลงอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนมันก็จะดูดีกว่านี้ ซึ่ง โอเคคลิปเนี่ยเดี๋ยวแพรไปแล้วเนาะบอกมาราคาคร่าวๆว่า50ตารางวาอยู่ประมาณ1 ล้านบวกบวกประมาณเนี่ยจ้ะแต่ไม่บวกเยอะบางทีอาจจะไม่บวกเลยก็ได้ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันมีแบบนี้มันมี choice นี่ให้ทุกคนด้วยก็คือซื้อที่ดินเปล่าไว้ก่อนเนาะโอเค ทุกคนพามาไปแล้ว คลิปเจอกันคลิปหน้าเนาะยังไงก็ ฝากทุกคน ไว้ด้วยสำหรับที่ดินเปล่า
ฝากไว้ในอ้อมกอ้อมใจ
ผ่อนได้ ที่สำคัญมันผ่อนได้ด้วยทุกคนโอเค
แน่นอน
ไปแล้วจ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย